<laughs> หลุด <laughs> โอ้ ไวขนาดเลย อย่าว่าลงมาเอาเลย <coughs> ยืนเฝ้ามันก็ลอย มันพุ่นแหม มันก็ซื่อๆ อยู่นี่ทีแรกน่ะ บ่แม่น ตอนแรกมันยืน มันนั่งเบิ่งซื่อๆ มันจั่งใดยังเอาบัตรเผลอแหม วึบโลดแหม <laughs> โอ้ย บักอันนี้แหม
<laughs>
มันก็โพดกะเหลีย
เป็นจั่งใดอะ เปิดกระจกแม่
ตะ มึง มึง มึง
สวัสดีครับ มึงโพดแท้ มึงโพดแท้ บักข้าว บักลายังแล่นบ่ลูก โอ้ย
ไวโพด
อาจารย์จิงจง อาจารย์จิงจง อาจารย์บักลาอย่าขี่รถซื่อๆ ดอก
เอา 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 ยายวันนี่ลีลาอีกแล้ว
มันจะขึ้นรถอีก มันจะขึ้นรถอีก โอ้ย ลูกกูอยากเที่ยวเนาะสู
นั่น เอาเปิดทางนี้ไปบัดนี้
บ่ บ่ มันเปิด อยากลูกกูอยากเที่ยว
ออกอีกบัดนี้
บ่ออกจักเทื่อ
ออกอีกเถอะเบิ่ง เอา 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 ออกอีก
เข้าบ้านได้ยง
หลุดแล้วเนี่ย ไป
ลัดเอวมันไป
ไป ไป
โอ้ย อีสากจมเหรอสัว เอา เอา อย่ายุ่ง อย่าเร็วด้วย
ก็เลยทายบ่เป็นทายดอก โอ๊ย ไปทั่วทีปทั่วแดน
กูเมีย
เนี่ย โอ้ย เอาแม่คว้างแม่คว้างแม่ โอ้ย เอิ้นพูดเนาะ ไปฮอดสี่แยกเลยไปว่าหั่นแม่
โอ้ย เบิ่งท่าแล่นมาเนี่ย
แต่คันถ้าบ่เห็นรถจับยาก ดีมัน
มันกำลังงามๆ นะ กำลังงามๆ ทางขึ้นแม่ เฮ็ดบาปเฮ็ดเวรกูเนาะ
นี่กำลังงามแล้วเพิ่งออกดอกใหม่
นะ มันเป็น มันมาเหยียบมันหยอกกันกันละ
เสียดายเนาะ
นี่แม่
กำลังถืองาม นี่อย่าไปใกล้เลย
บัดนี้ต้นนี้กรอบกรอบนี่ บ่แม่นมันก็คันห้อยตุ้ม